มีผ้าถุงตัวใหม่เข้ามานะคะ ผ้าตัวนี้เป็นอินโดแท้นะคะ เป็นผ้าพันอินโดแท้ พื้นดำแล้วก็ดอกสวยมากๆนะคะ ยิ่งใส่กับเสื้อแดงนะ บอกเลยเสื้อแดงนะ เดี๋ยวดูใส่กับเสื้อแดงจะสวยมากตัวนี้นะแนะนำเลย สีแดง สีส้ม สีเหลือง สามารถ match กันได้สวยมากๆนะคะนี่อ่ะดูนะ ใส่กับสีแดงจะสวยมากไปใส่ลูกไม้แดงนะ มันจะขึ้นมากๆนะคะ อ่า ผ้าตัวนี้เพิ่งมาใหม่นะคะ จริงๆมันมีมีมานานแล้วแหละ แต่ว่า เพิ่งจะได้มาใหม่นะคะ ตัวนี้นะ เป็นอินโดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ กว้างสองเมตรยี่สิบเซนติเมตรลายสวยมากๆ เป็นลายดอกไม้กับผีเสื้อนะ แล้วก็ปลายจะเป็นสีเขียว ใส่ใส่กับเสื้อเขียวก็ได้นะ เนี่ยค่ะเป้เพิ่งไปตัดมานะ สวยไหมคะ สวยไหมดู ใครอยากตัดแบบเปรี้ยวก็สั่งผ้าไปตัดได้เลยหรือเลือกผ้าจากทางร้านลายไหนก็ได้ แล้วก็สั่งตัดที่ร้านก็ได้นะคะ ตัดทรงไหนก็แจ้งได้เลย เพราะว่างานของเราจะเป็นงาน handmade นะคะ สั่งตัดเลือกผ้าสั่งตัดแบบไหนก็ได้นะคะ สามารถเข้ามาคุยกันได้ ทักเพื่อมาคุยกันได้นะคะอ่าใครสั่งผ้าถุงตัวนี้สามร้อยบาทนะคะ เป็นอินโดแท้นะคะ เนื้อดีใส่สบายนะคะ สนใจก็สั่งกันเข้ามาได้เลย อย่าดูอย่าลืมดู อี พี ตรงนี้นะคะ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม แล้วก็กดแชร์ไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวยมากค่ะ ดูค่ะ